สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกแฟนหมัดมวยทุกท่านครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 คู่ที่ 1 ฝ่ายแดงนะครับนินพระเบกคอมเพล็กซ์ ปะทะเดือดกับวัชรชัยแอดสันป่าตองครับในพิกัด 119 ปอนด์ ฝ่ายแดงนินพระเบกคอมเพล็กซ์นั้น 16 ปีเป็นรุ่นน้องครับจากท่าแซะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ห่างเหินเวทีไปนานพอสมควรครับร่วม 4 เดือนนะครับสมาชิก ส่วนสูงนั้นสูงยาวลอยกว่าครับ167 เซนติเมตร40 ไฟบนผืนผ้าใบนะครับ57 กิโลกรัมปล่อยๆ ซ้อมอยู่ที่พลันชัยครับเป็นมวยขวาฝีมือตั้งรับจับทางในเหนียวครับ ชนะคะแนนโรเล็กวอปัญญาวัยพิกัด114แพ้กันน็อกยกที่4ให้กับก้องเมืองไทยสพงษ์อมรพิกัด115ชนะคะแนนนะครับยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตในพิกัด117แล้วมาแพ้คะแนนให้กับฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวในพิกัด117เป็นครั้งสุดท้ายครับ คู่ชกฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชรชัยแอดสันป่าตอง24 ปีนั่นเป็นรุ่นพี่8 ปีจากนครราชสีมา164 เซนติเมตร50กว่าไฟบนผืนผ้าใบ59 กิโลกรัมปล่อยๆซึ่งเป็นเวทที่หนักกว่า ในนามเดิมก็คือเล่าปีสอทองภูบาลเป็นมวยขวาบูท่าทรหดดีหนักแรงทุกลูกมีวินาทีสำคัญ ซ้อมอยู่ที่มานะศักดิ์เชียงใหม่ครับ ฟอร์มนั้นสดเลือดไหลครับชนะน็อกยกที่1นะครับเพชรอัศวินทรพาน47แล้วมาชนะน็อกยกที่5เพชรป่าซางอสนิทพันธ์ชนะน็อกยกที่2ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ ล่าสุดนั้นชนะน็อกยกที่2ยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตไว้ที่ช่อง7สีในพิกัด119 4ฟอร์มนั้นถือว่าชนะน็อกมาตลอด วันนี้นะครับทั้งคู่นั้นเคยใช้บริการกับยอดศิลป์มาก็ถึง นินพระเบกคอมแพคนั้นชนะคะแนนมาในพิกัด117แต่ในพิกัด119นั้น วัชรชัยนั้นชนะน็อกยอดศิลป์มาในพิกัด119ซึ่งเวทที่ใหญ่กว่า วันนี้ มาอัดกันนะครับนะ มาเจอกันวันนี้มองดูว่าวัชรชัยแอสซันปะตองนั้น ถือว่าเป็นเวทที่ได้เปรียบเวทหนักแรงกว่าครับสมาชิก ระยะประชิดนั้นมีวินาทีเช็คบินวินาทีสำคัญ เข้าไปที่วัชรชัยแอสซันป่าตองครับ ราคาไหนก็ต้องถือไว้ก่อนครับจะชนะหรืออาจจะต้องน็อกนะครับนินพระเบกคอมเพล็กซ์ไปในที่สุดครับถือว่าเป็นจังหวะช่วงขึ้นช่วงห้าวช่วงสดฟอร์มสดเลือไหลครับ ถือว่าจะมาแจ้งเกิดไม่ใช่มาแจ้งเกิดถือว่าจะมาโชว์ฟอร์มสดอีกครั้งหนึ่งที่ช่อง7สี จะชนะนินพระเบกคอมเพล็กซ์ไปในที่สุดครับสวัสดีครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ จากประสบการณ์กว่า30 ปี สืบลึก สืบจริง สืบถึง กลางอากาศแบบแม่นยำ ชี้ตัวเล่นให้ได้เปรียบ สมาชิกรวยกันทั้งประเทศ กับมวยหูคุณภาพโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร สั่งสมาชิกเข้าออกแม่นยำที่สุดในขณะนี้ รีบสมัครเข้ามา เราจะรวยไปด้วยกัน กับทีมงานพิพากษามวยไทยที่ฮอตและมาแรงที่สุดในวงการมวยไทยในขณะนี้ สมัครก่อนได้เปรียบก่อน รวยก่อนใครกับทีมงานพิพากษามวยไทย ชี้ตัวเด็ดกินให้เข็ดทั้งประเทศ